สวัสดีครับ นะฮะยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ ทีแอนด์ท๊อป นะครับซาวด์เอ็นจิเนียร์ นครสวรรค์นะครับผมนะครับวันนี้เราก็ มารีวิวนะครับเช่นเคยนะครับเป็น Honda FREED นะครับคันนี้ปี 2012 บวกนะครับใช้ตัวเดียวกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ Honda FREED นะฮะ เป็นปี 12 ถึงปัจจุบันนะครับได้เลยนะครับเป็นไซส์จอ 10 นิ้วนะครับเข้ามาติดตั้งเป็นชุดนะครับ จอ Android ตรงรุ่นนะครับ KNACK นะครับผมตัวนี้เป็นจอ 10 นิ้ว 2 16 นะครับ 4 core ตัวนี้ CPU แรงที่สุดในรุ่นนะครับถ้าเทียบสเปคเดียวกันนะครับผมตัวนี้ CPU แรงเร็วแน่นอนนะครับ จัดไปครับ Proof นะครับกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับเป็น Super HD นะครับ Platinum 2 Dual ตัวนี้นะครับ แจ่มว้าวแน่นอน นะฮะ Honda FREED นะฮะ ยาวไป นะครับมาถึงตรงนี้นะครับก็ เราก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ดูนะครับว่าตัวหน้าจอนะครับ นะฮะหน้าตาอาจจะเหมือนกันนะครับแต่ CPU ต่างกันแน่นอน นะครับผมทำไมถึงถูกทำไมถึงแพงมันก็เหมือนคุณซื้อมือถือหนึ่งเครื่องนะฮะ ที่แตกต่างไปจากตรงนั้นก็คือตัวหน้ากากเองเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยจะมี3เกรด A B C นะครับราคาต่างกันคุณภาพต่างกันแน่นอนนะครับผมนะฮะตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าตัว KNACK กับ decar เนี่ยมี warranty ให้ลูกค้าเนี่ยได้ถึง2ปีด้วยกันนะครับเงื่อนไขของผมก็คือมีปัญหาเปลี่ยนนะครับไม่ต้องรอเคลม นะฮะฟังชัดเจนนะครับลูกค้าทุกคน ทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนียร์นครสวรรค์ นะครับผมเงื่อนไขผมเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับไม่ต้องรอเคลมถ้ามีปัญหาแต่ติดไปพันกว่าเครื่องผมยังไม่เคยเจอปัญหาจากลูกค้าที่ติดไปนะครับ หลักๆนะครับมันก็เล่นเหมือนมือถือคุณเลยนะครับใส่ เป็น Gmail นะครับยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับถ้าสมมุติว่ารถคุณเนี่ยนะครับมี control พวงมาลัยตรงนี้สามารถรองรับได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อชุดปลั๊กเพิ่มนะครับ นะฮะ มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ ภาพสวยสดงดงามทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับไม่มีปัญหานะครับตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ พร้อมเส้นบอกระยะนะครับผม นะฮะ ผมจะให้ดู เป็นไงครับ ภาพสวยมาก นี่ขนาดกลางวันนะผมถ่ายตอนเที่ยงนะแสงย้อนลงมานะครับตัวนี้สู้แสง ชัดแจ๋วแน่นอนนะครับผม นะ มุมมองด้านขวานะครับด้านซ้ายไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับในการมองนะครับทุกตำแหน่งที่คุณนั่งในรถคันนั้นได้เลยนะครับ ภาพสวยมากอ่ะผมชอบมากเลยนะครับ KNACK กับ decar เนี่ยนะฮะ CPU ตัวนี้เร็วแรงนะครับผมแบ่งเล่นพร้อมกันได้2หน้าจอ นะครับ ง่ายๆนะครับ ร้านผมจะอยู่ก่อนถึง4แยก Big C 2นะครับถ้าคุณมาจากThe Walk นะครับตรงนี้นะครับสังเกตตรง U-turn นะครับถ้าแสดงว่าคุณถึง U-turn แล้วคุณเลยเนี่ยแสดงว่าคุณเลยแล้วนะครับเลยศูนย์ซูซูกิมา100 เมตรนะครับผม นะฮะตรงนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งผมเลือกเล่นเป็น YouTube อีกฝั่งหนึ่งผมเลือกเล่นเป็นแผนที่นำทางตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ นำทางไปเซ็นทรัลลาดพร้าว นะครับประมวลผลรอไม่นานนะครับสำหรับตัว CPU ตัว RAM 2 ตัวนี้นะครับประมวลผลแป๊บเดียว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 117 แล้วกลับรถ
นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว CPU ที่เร็วและแรงที่สุดก็คือตัว RAM 4 นะครับจะให้สเปคมาสูงกว่า นะครับผม ภาพสวยคมชัดเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะ กล้องถอยหลังจัดไป เป็นไงครับ นะฮะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับตัวเจ้าจอ Android นะครับมี USB ให้2พอร์ตด้วยกัน นะครับผม มี Netflix มานะครับเลือกเล่นได้เลยนะครับ map นำทางคำสั่งเสียงได้ทีวีออนไลน์นะครับ YouTube นะครับได้เลย Play Store นะครับตรงนี้จัดเต็มทุกแอปพลิเคชันนะครับเพิ่มเติมนะครับคันนี้เป็นกล้องบันทึกนะครับ ด้านหน้านะครับซึ่งเราติดตั้งนะครับเดินสายเก็บงานให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับเพิ่มนะครับเพิ่มนะฮะเป็นชุดขาเกี่ยวกล้องนะครับ ทำไมถึงต้องเพิ่มครับเพราะว่าขาเกี่ยวกล้องตัวนี้นะครับจะไม่ถ้าเป็นจุ๊บดูดกระจกเนี่ยมันจะมีอายุนะครับการใช้งานก็มันก็จะหลุดแล้วก็จะร่วงนะครับต้องเพิ่มขาเกี่ยวนะครับ ลูกค้า 100% ของ ทีแอนด์ท๊อป เพิ่มหมดนะครับผมนะฮะกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ Platinum 2 Dual นะครับตรงนี้ของจริงภาพชัดมากนะครับกลางวันกลางคืนใช้งานได้ 100% เต็มนะครับมีอุบัติเหตุมีเหตุอะไรหรือว่าเราจะมาย้อนดูก็ ดูได้เลยจากตัวเครื่องหรือว่าถอด Memory Card ไปดูในโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ นะฮะณปัจจุบันก็จะมีรุ่น Wi-Fi มาของ Proof นะครับรุ่น เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผม มี Just Music Spotify หรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชันที่ท่านชื่นชอบเนี่ยได้เลยนะครับโหลดมาใช้งานกันนะครับ ภาพสวยๆเลยผมชอบจริงๆ นะครับ มีบลูทูธมีอยู่แล้วเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับวิดีโอวิทยุตรงนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานมีอยู่แล้วนะครับ ปรับแต่งเสียงตรงนี้สำคัญมากนะครับ นะฮะ30 band EQ นะครับผมปรับรายละเอียดที่ท่านชื่นชอบได้เลยทุกย่านความถี่นะครับ ก็มี warranty ให้ 2 ปีนะครับผมโอเค มาพร้อมชุดหน้ากากและก็ชุดปลั๊กตรงรุ่นแบบว่าไม่ต้องตัดต่อระบบไฟแม้แต่เส้นเดียวนะครับผมกล้องหลังเดิมที่มีอยู่ใช้งานได้ control อะไรที่มีอยู่ใช้งานได้นะครับ ปุ่ม control หน้า ตอบโจทย์แน่นอนมี Easy Connect นะครับ สะท้อนจากมือถือขึ้นไปเล่นได้นะครับผมนะครับ ถ้าเป็น decar รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีเป็นตัว Apple CarPlay มีมาให้แล้วนะครับ ได้เลยเริ่มต้นที่ 7,900 นะครับสำหรับ Apple CarPlay สำหรับจอ Android decar นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับกล้องบันทึกหน้ากล้องถอยหลังรอท่านอยู่นะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ 0915544456 นะครับผมก่อนจะจากกันตรงนี้ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์มาได้ก็มาหรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเป็นแฮชแท็กนะครับ T and Top นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราใต้คอมเมนต์นี้ให้หน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะโอเค นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ลาไปก่อน กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งสวัสดีครับ